สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critics ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ ครอบครัวรัตนพันธ์ร้องประธานองคมนตรี ประธานศาลฎีกา ประธานศาลอุทธรณ์คดี เอส ซี โกงที่ดิน แต่ศาลชั้นต้นเอื้อตระกูลชินวัตร ครอบครัวรัตนพันธ์แฉละเอียดยิบ โดนตระกูลชินวัตรโกงที่ดิน แถม DSI ศาลชั้นต้นยังเอื้อตระกูลนี้ให้ชนะคดี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม หกเจ็ด ค่ะ ครอบครัวรัตนพันธ์ได้ยื่นหนังสือร้องเรียน ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายแห่ง ทั้งประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานศาลรัฐธรรมนูญ และประธานศาลฎีกาเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมในกรณีข้อพิพาททรัพย์สินมูลค่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อยสาม ล้านบาทค่ะ ซึ่งเป็นข้อพิพาทระหว่างครอบครัวรัตนพันธ์กับบริษัท เอส ซี Asset พร้อมผู้เกี่ยวข้อง โดยระบุค่ะว่ากระบวนการพิจารณาคดีที่ผ่านมามีความไม่โปร่งใสและอาจจะมีการตีความกฎหมายผิดพลาด ด้วยองค์คณะผู้พิพากษาศาลชั้นต้น เฉพาะในคดีนี้พแปดแปดหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก แดง พหนึ่งสี่แปดห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านสูงอายุผ่านการประกอบวิชาชีพ ตัดสินคดีความในพระประมาภิไธยมาแล้วหลายร้อยคดีอย่างยาวนาน ด้วยความรู้ความเชี่ยวชาญชำนาญการ จริยธรรม จรรยาบรรณ ย่อมเปี่ยมล้นในวิชาชีพ แต่ท่านจงใจตัดพยานสำคัญ ชินวัตรสามแม่ลูกทิ้ง ทั้งที่ท่านออกหมายเรียกพยานด้วยตนเอง คดีนี้มีอิทธิพล มีทุนทรัพย์นับพันล้าน แต่เจตนาตัดสินคดีไม่ตรงข้อเท็จจริงจากหลักฐานที่ปรากฏในสำนวน ให้ผู้มีอิทธิพลชินวัตรสมประโยชน์จากการร่วมกันโกหกในศาลซึ่งองค์คณะต่างรับรู้เห็นชัดตามความปรากฏในขณะให้การ จึงเป็นเหตุร่วมส่วนหนึ่งทำให้คดีขาดความถูกต้องชอบธรรม ต่อมานำพระประมาภิไธยมาบังคับใช้กับประชาชนของพระเจ้าแผ่นดิน ออกเป็นค่าพิพากษาโดยมิชอบผิดกฎหมายมสองสี่สาม จึงเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งทำให้หัวหน้าครอบครัวรัตนพันธ์ตายเร็วกว่าที่ควรจะเป็นจากการขาดความถูกต้องชอบธรรมครอบครัวรัตนพันธ์ที่ยังมีชีวิตอยู่ร้องขอมายังผู้ทรงธรรมทุกท่านที่รับทราบหนังสือฉบับนี้ได้โปรดนำสำนวนคดีนี้ทั้งหมดทุกแผ่นทุกหน้านำเข้าระบบ ซี ไอ โอ เอส ของศาลเพื่อขอให้ผู้พิพากษาน้ำดีกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศมีส่วนร่วมตัดสินคดีนี้ของนายกอุ๊งอิ๊งกับประชาชนอย่างเป็นธรรมโดยศาลคือที่พึ่งแหล่งสุดท้ายของประชาชนคนทั้งหลายย่อมหวังความยุติธรรมของศาลเป็นที่ตั้ง ศาลจึงต้องธำรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย ไม่จำนนไม่ยำเกรงต่ออำนาจฝ่ายบริหาร หรือจะเปิดการตัดสินไต่สวนสาธารณะให้ประชาชนทั้งประเทศ มีส่วนร่วมตัดสินคดีนี้ได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งจากการใช้อำนาจมิชอบตัดสินคดีไม่ตรงข้อเท็จจริง ประหวาดกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมซ้ำซ้อนจากความปรากฏแล้วคือกอไก่ ข้อสันนิษฐานเอกสารมหาชนกับข้อเท็จจริงคำพิพากษาตามยอมในพระปรมาภิไธยสิ่งใดมีผลบังคับใช้ตามกฎหมายทันที ซึ่งขณะนั้นรัตนพันธ์ก็คือผู้ทรงสิทธิ์จากคำพิพากษาตามยอมชัดแจ้ง ขอไข่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ เอส ซี ชินวัตรผิดเงื่อนไขไม่เอาที่ดิน ยี่สิบ ไร่แล้ว เมื่อผิดเงื่อนไขผู้อื่น ทำไมชนะคดี คอควาย เอส ซี ชินวัตรโกหกศาล นำพยานเท็จร่วม ดี เอส ไอ เบิกความต่อศาล ศาลกลับเชื่อคำโกหกปั้นแต่ง หยิบใส่ตราชั่งเพิ่มน้ำหนัก โดยละทิ้งความสำคัญตามความปรากฏในสำนวนคดีหลายสัดส่วน ด้วยคดีนี้ ทุนทรัพย์ หนึ่งพันห้าร้อยสาม ล้านบาทเศษ ผู้มีอิทธิพลชินวัตรเป็นผู้ถูกฟ้อง แย้ง มีความเกี่ยวโยงโดยตรง มีผลประโยชน์ มีส่วนได้เสีย ชินวัตรมีทั้งอิทธิพล อำนาจและเงินตรา คดีจึงไม่ได้รับความถูกต้องเป็นธรรม แม้จะอยู่ในกระบวนการยุติธรรมก็ยังถูกย่ำยี ปรากฏหลักฐานจากวัตถุพยาน ลายลักษณ์อักษรและพยานบุคคลในคดีนี้แล้ว ครอบครัวรัตนพันธ์จมปลักอยู่กับคดีนี้เข้าปีที่เก้า เป็นผู้ถูกกระทำย่ำยี จึงรับรู้ดีถึงผลการถูกกระทำนั้นมากกว่าองค์คณะ สองถึงสาม คน ซึ่งมาจับคดีนี้เพียงไม่กี่เดือน อีกไม่มีความชำนาญด้านการหลักทรัพย์เข้ามาตัดสินคดีนี้ให้ถูกต้อง หัวหน้าครอบครัวรัตนพันธ์คาดหวังให้คดีตรงไปตรงมา ไม่มีการวิ่งเต้น แทรกแซงคดีจากผู้มีอิทธิพลชินวัตร จึงต้องต่อสู้ทุกช่องทางให้ได้รับความยุติธรรมพร้อมกับลูกหลานกว่า สิบห้า ชีวิต ผู้ตายได้พร่ำบอกลูกหลานเสมอว่าการที่ทักษิณชินวัตรกลับมารับโทษในไทย แต่โกงการรับโทษได้บ่อนทำลายกระบวนการยุติธรรมต่อหน้าคนไทยทั้งประเทศ ได้นำพาความอยุติธรรมมาถึงคดีเราให้ผิดเพี้ยนเสียหาย ถ้าทางการไม่สามารถจับทักษิณชินวัตรเข้าคุกหนึ่งปีตามพระบรมราชโองการของในหลวงได้ คดีของเราจะไม่มีวันได้รับความเป็นธรรม ต้องถูกชินวัตรโกง ขนาดพระบรมราชโองการของในหลวงหนึ่งปี ชินวัตรยังกล้าลงมือโกงโชว์ประชาชนทั้งประเทศ จนถึงบัดนี้ยังไม่มีผู้ใดกล้าลงโทษ แล้วคดีของเราจะไปเหลืออะไร นอกจากซากปรักหักพัง ด้วยความอยุติธรรม จากคำพิพากษาในคดีชัดแจ้งแล้ว เป็นบทพิสูจน์ตามความปรากฏตามที่ผู้ตายมองเห็นการล่วงหน้าไว้ก่อนตาย ถึงทุกวันนี้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองล้วนเพิกเฉย ชินวัตรจึงย่ามใจ รุกไล่ย่ำยีกระบวนการยุติธรรมโชว์ข้าราชการทั้งหลายให้เกรงในอำนาจบารมีไม่ให้หืออือแม้แต่ประชาชนยังมีข่าวถูกซื้อตัวแล้วหนึ่งคนและคนที่สองและสามกำลังถูกซื้อขายตัวตนตามกันมาซ้ำเติมความยุติธรรมจึงเป็นเหตุให้คณะบิ๊กเนมนัดรวมตัวไปให้กำลังใจปปช วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งครอบครัวรัตนพันธ์ต้องอดกลั้นการไปร่วมเปิดเผยการแจ้งความดำเนินคดีอาญาคุณหญิงพจมานดามาพงศ์นางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์และนางสาวแพทองธารชินวัตรและนายณัฐพงศ์คุณากรวงศ์และพวกเพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้ตายไว้เสียก่อนให้ถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยก่อนตายสิ้นลม สิบหก วันได้ไปหาครอบครัวชินวัตรณบ้านเลขที่ สามสิบแปด ท่านไปทำไมชินวัตรทั้งครอบครัวรู้ดีจากหนังสือของผู้ตายและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ